สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูส้มโอแล้วก็
คุณครูเกดอีกแล้วนะคะวันนี้
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอแผนจัดประสบการณ์ การเรียนรู้ศาสตร์เด็กปฐมวัย สาระการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กค่ะ
หน่วยชุมชนของเราเรื่องสถานที่ต่างๆภายในวัดค่ะ ค่ะสำหรับจุดประสงค์ของเรานะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ 1. เพื่อให้เด็กบอกสถานที่ต่างๆภายในวัดได้
2. เพื่อพัฒนาทักษะการสังเกตและการสำรวจได้
และ 3. เพื่อให้เด็กเกิดความสนใจในการทำกิจกรรมได้ค่ะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำกิจกรรมนะคะ เรามาร่วมกันร้องเพลงดั่งดอกไม้บานก่อนนะคะ เพื่อเป็นการทำสมาธิก่อนเริ่มทำกิจกรรมค่ะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
เราก็ร้องเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ คุณครูเกดขอถามเด็กๆก่อนนะคะ ว่าเด็กๆรู้จักวัดกันไหมเอ่ย รู้จักใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆรู้จักแล้วเด็กๆรู้จักสถานที่ต่างๆภายในวัดไหมคะถ้ายังไม่รู้จัก เราไปฟังจากคุณครูส้มโอกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็มารู้จักสถานที่ต่างๆ ภายในวัดนะคะ สถานที่ต่างๆ ภายในวัดนะคะหลักๆเลยก็จะมีอยู่ 1 ศาลาวัดค่ะ 2 โบสถ์นะคะ และ 3 เมรุนั่นเองค่ะเด็กๆ
ต่อไปคุณครูเกดก็จะหาอาสาสมัครออกมาเล่าประสบการณ์เดิน เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆภายในวัดที่เด็กๆรู้จักว่ามีอะไรบ้าง มาเลยค่ะ
ค่ะ ต่อไปคุณครูก็จะมาแนะนำสถานที่ต่างๆ ภายในวัดเพิ่มเติมนะคะ หลักๆแล้วก็จะมีอยู่ 3 อย่างค่ะ 1 ศาลาวัด 2 โบสถ์และ 3 เมรุนั่นเองค่ะเด็กๆ แต่แต่ละวัดนะคะจะแตกต่างกันออกไปค่ะ บางวัดอาจจะมีเจดีย์หรือว่าหอระฆังนั่นเองค่ะ
ต่อไปนะคะ คุณครูเกดก็จะให้เด็กๆวาดภาพวัดที่เด็กๆรู้จักลงในกระดาษ และระบายสีให้สวยงามค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ 1. กระดาษ A4 ค่ะ 2. ดินสอ ยางลบ และ 3. สีไม้ สีชอล์กหรือสีเทียนก็ได้ค่ะ เราไปทำกิจกรรมพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ท่าแรมของคุณครูก็เสร็จกันแล้วนะคะ และของเด็กๆล่ะคะเสร็จกันหรือยังเอ่ย ถ้าเสร็จกันแล้วอย่าลืมนำมาอวดกันด้วยนะคะ ต่อไปเราไปสรุปกิจกรรมกันเลยค่ะ ค่ะเรามาสรุปกิจกรรมกันนะคะ วันนี้เด็กๆได้อะไรเอ่ยจากการทำกิจกรรม ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ ภายในวัดใช่ไหมคะ แล้วก็ได้รู้ว่าสถานที่ต่างๆภายในวัดมีอะไรบ้าง อย่างเช่นศาลา โบสถ์เมรุนั่นเองค่ะ แล้วก็ได้อะไรคะ ได้วาดรูประบายสีใช่ไหมคะเด็กๆสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของคุณครูแล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย